เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมไอรบอมนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการสร้าง Time Machine เอ้ยไม่ใช่ Time Machine Time Machine มันคลิปที่แล้ว นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนสร้างประตูโดเรมอนนะครับ แบบประตูโดเรมอนเลยอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ ถามว่าประตูนี้มันทำอะไรได้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันเลยนะครับว่ามันจะทำให้เราวาร์ปไปไหนก็ได้นะครับผม แบบสมมติแบบอยากไป สนามบอลอะไรอย่างงี้มันก็ไปได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่กูจะเลิกย่อ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังข้างล่างนี้เลยนะครับ ประตูครับ ขนแกะสีชมพูใช่ไหม ป้ายโง่ๆนะครับ แล้วก็คันสวิตช์โง่ๆหรือริเวอร์ที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษนะครับผม เรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ เดี๋ยวแต่กูหาไอ้ที่นั้นไม่เจอ เอาไปเจอ เอาละครับ อย่างแรกนะครับ ก็ให้คุณสร้างอย่างนี้นะครับ วางแม่งเข้าไป วางเข้าไป โอเค แล้วก็วางประตูนี่นะครับ แล้วก็สร้างริเวอร์ตรงนี้ด้วย นะครับผม แล้วก็มาสร้างตรงนี้ อุ้ยแต่มันนานแท้ พอเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยม่อนไหม เหมือนตรงไหนวะ นะครับผมก็ ต่ออันดับต่อไปนะครับผมให้คุณนะครับ นี่กดเอาป้ายนะครับมาวางนี้ครับคุณอยากไปที่ไหนนะฮะ แต่ว่าผมอยากจะไป ที่ สนาม PVP PV แบบ PB ได้กันนะฮะ ผมจะเขียนมา point เขียนนี้วะ point blank ใช่ไหม แล้วก็ต้องมีแบบยังไงอะวงเล็บด้วยนะครับ PB นี่นะครับ พอเขียนเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าคือกูตัวเตี้ยไงเข้าใจว่ากระโดดไม่ถึงอะนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย ถ้าตัวเตี้ยขนาดนี้ ลืมไม่ได้เลย มันคือบันดวยนะฮะ พอวางแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งแบบ กดสุ่มสี่สุ่มห้านี่กดไม่ได้นะ แล้วก็ต้องมีจิตศรัทธาก่อนนะครับ ว่าถ้าคุณคิดว่ามันไร้สาระนะฮะ ก็คุณจะไปไม่ได้นาทีเลยนะครับผม แล้วก็ กดปิดไปก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะก็ให้คุณกดสวิตช์นะครับผม แล้วก็เดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดปิดประตูนะฮะ เสร็จแล้วนะครับให้คุณมองก้ม เอา ว่าเดให้คุณมองก้มแล้วหันไปทางที่คุณเข้ามานะครับผม แล้วก็ ให้คุณคิดนะครับว่าสนาม PVP ที่คุณจะไปเนี่ย หรือสนามสิ่งที่คุณจะไปเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ นะครับ พอแบบ คิดอะไรเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ ให้คุณหันกลับมาทางที่คุณจะไปนะฮะแล้วก็ นี่ครับผม กดไม่ได้ <laughs> นะครับผมก็นี่มีบันไดมารองรับอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ นี่คือสนาม PB ที่ผมบอกนะครับผม โอ้โห โคตรแจ่มเลย แล้วทีนี้ไปสวรรค์แบบไม่ต้องง้อมดแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอด ไม่ต้องง้อ Ender Pearl แล้วเนี่ย นะครับผมนี่คือสนาม PB ที่ผมว่าเอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็ คลิปนี้นะครับผม แล้วคุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณโดนหลอกนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เย้